บริเวณริมโขงที่ทางประชาชนนะครับพี่น้องชาวบึงกาฬได้มาออกกำลังกายนะครับป้ายใหญ่ครับนอตอีสานบาร์บี้ นะครับบาร์เบอรี่นะครับและ บึงกาฬไทยแลนด์กับปากชันลาวนะครับ ตรงนี้ถ้าฝั่งด้านนู้นครับฝั่งด้านนู้นฝั่งตรงข้ามถนนจะเป็นร้านอาหารครับท่านอาจารย์อาทักษ์เชิญมาด้านนี้เลย ผมว่ามันน่าจะ ชัด นะหลายๆจุดนะครับ มีในส่วนของตั้งแต่ร้านกาแฟ ร้านก๋วยจับยวนนะครับ โรงแรม <laughs> นะ ร้าน เยอะครับฝั่งนู้นอีกหลายหลายร้านด้วยกันนะครับ ไม่รู้วันนี้จะ เรียกว่ารีวิวร้านไหน อีกสักครู่ครับตอนเย็นเรารู้กันว่าเราจะรีวิวร้านไหนกันนะครับ เพราะว่าจะมีน้องที่บึงกาฬนะครับ จะพาแนะนำนะครับ อาจจะเป็นท่านนายอำเภอศรีวิไลนะครับท่านอาจจะเข้ามาวันนี้นะครับ หรือจะเป็นวันพรุ่งนี้อีกวันนะครับอ่ะโอเคเราเดินต่อฝั่งนู้นครับนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายใหญ่นะครับ
เชิญครับ
แดดร้อนแล้วแดดร้อนแล้วเรื่องลืมบอกอากาศ ครับบึงกาฬปากซันฮานอยฮานอยห่างจากที่650กิโลนะครับ504ดูหลักกิโลเมตร <laughs> นะครับบึงกาฬปากซันคือฝั่งตรงข้ามเรานะฝั่งตรงข้ามเราเป็นปากซันนะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ปากซันนะครับ ตรงนี้ในฝั่งของเราฝั่งนี้นะครับ ที่นี่ห่างจากเวียงจันทร์150กิโลนะครับ ไม่ไกลเลย แต่ถ้าฮานอยเวียดนามเนี่ยเรา654นะฮะ ปกติ ศุกร์เสาร์ นะครับม
จะมีคนเยอะ
ี ถนนคนเดินนะครับ อาหารการกินเยอะนะครับของซื้อมากมายทั้งของถักของงานฝีมือหรือแม้แต่จากโรงงานมานะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์นะครับตอนนี้วันอาทิตย์นะฮะ โอเคครับ เดินต่อครับผม มุมหนึ่งนะครับ เราจะพาแฟนคลับลงไปดูหาดทราย ติดแม่น้ำโขงนะครับ อาจารย์อาลองดูพื้นที่ครับกับ
นี่ครับบริเวณพื้นที่ที่ตอนนี้น้ำลดครับ
รถมาตลอด
ความสวยงาม แต่บริเวณพื้น
แล้วดูทราย จะลงมาดูทรายนะครับ
ออกกำลังกายต่อ
เดี๋ยวไปดูทรายกันนะครับ ลึกพอสมควรจากนี้ไปก็ประมาณเกือบกิโลครับ700 เมตร อ่ะตามไป ใกล้จะถึงน้ำโขงแล้ว อีกสักครู่ก็ถึงน้ำโขง น่าจะประมาณอีก100 เมตร200 เมตรเอา อาจารย์ดร.อุ๋งรู้สึกว่าจะ ก้าวช้าลงเรื่อยๆแล้ว สวยครับบริเวณนี้ครับถ้าเป็นการแข่งขัน ก็เรียกว่าบริเวณหาดทรายนี่คงจะน่าจะเหมาะเลยทีเดียว มีรถเข้ามาพอสมควรนะครับเห็นว่ารถของ
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
นักท่องเที่ยวเข้ามา มี แต่น่าจะเดินทางลำบากพอสมควรอยู่ เพราะทรายรู้สึกว่าจะ ลุกตามไปดู
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
ไป ตามรอยตึงๆไปโอเค
ประมาณ50 เมตรครับ
เอาเลย
50 เมตรนะครับ ถึงจะถึงริมฝั่งนะครับคงไม่ไปถึงนู่นนะครับเอาแค่นี้
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาลงมานะครับจาก บริเวณที่ running ที่ของเทศบาล เมืองบึงกาฬที่จัดไว้ เนี่ยครับเพราะทรายก็ยุบ นะครับทรายก็ยุบ
ห่างจาก
ไอแล้วครับไอแล้วหนาวครับลมแรงครับลมแรง
<laughs> ไอแค่ ครับ
ลมแรงมากเลยตอนนี้นะครับอากาศเริ่มเย็นนะครับถึงแดดจะออกนะครับแสงจะออกแดด
ห่างจากถนนนี่น่าจะได้ประมาณสัก200
ออก
เมตรอาจารย์อุ๋งเนาะ
มากกว่าครับ
ประมาณนี้ น่าจะมากกว่า
ประมาณน่าจะ300ได้แต่ว่าแรงทรายจะกินแรงเรานะเพราะทราย
ครับ ครับ
ดูทรายครับทรายตรงนี้ไม่ละเอียดเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ
ที่ถ่ายผ่านมาเมื่อสักครู่นี้จะเห็นรอยเรา รอยเท้าในอดีต จำมานี่คือรอยปัจจุบัน
เนี่ยฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นคือฝั่งลาวฝั่งปากซันนะครับมีชาวมงนะชาวมงชาวบ้านกำลังหาปลาอยู่บรรยากาศกำลังดีครับอากาศกำลังดี
ครับ นี่คือเมืองปากซันนะครับอยู่ฝั่งนี้ ห่างจากเราไปนิดเดียวเองครับถ้าบอกว่าน้ำโขงแคบๆโค้งไม่แคบนะครับข้ามไปฝั่งนู้นก็น่าจะประมาณสักกิโลหนึ่งได้นะครับถ้าดูแล้วตามสายตา
อากาศ เท่ากัน เท่ากัน
เป็นบริเวณแคบ
ดูสวยงามนะครับตรงนี้สวยงามเป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่มาวันนี้นะครับที่ได้ลงมาเดินมาลึกๆขนาดนี้นะครับที่ก็วิ่งเดินหรือวิ่ง ด้านบนของที่เทศบาลจัดไว้นะครับ
ไปดูน้ำสักนิดนึงครับ
นะดูเอา
น้ำ จะใสไหมเป็นไหนๆจะมาถึงน้ำแล้ว
ดูไปทางนี้ดีกว่าน่าจะดีกว่า
เชิญครับ
วันนี้จะมารีวิวในส่วนของอาหารเที่ยงนะครับเป็นร้านเนื้อที่ขึ้นชื่อของอำเภอโซ่พิสัยนะครับห่างจากคานิเวรับเบอร์โรงงานเราประมาณได้ประมาณ3 กิโลนะครับประมาณนี้อยู่ด้านซ้ายมือครับเดินจากเส้นเข้าอำเภอโซ่พิสัยนะครับแยกจากคำแก้วตำบลคำแก้วมานะครับมีอะไรน่ากินน่าทานเดี๋ยวสักครู่เราเห็นกันครับเชิญครับตอนนี้ก็น่าจะได้กินน้ำมันจงมก ครับ
นี่มาอันนี้มัม
โอ้โหเนื้อแดดเดียวติดมัน
อันนี้เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดติดมันน่าอร่อยมากเลยอันนี้ต้องสั่งแน่นอนแล้วนี่ต้องสั่ง ขออนุญาตรีวิวภาพครับ ครับก็ตอนนี้บรรยากาศในร้าน ในส่วนของร้านเนื้อนะครับ ที่อำเภอโซ่พิสัยครับ ลูกค้าตรึมลูกค้าตรึมนะครับ ลูกค้าตรึม
อันนี้
ครับ ร้านเรากี่ปีแล้วเนี่ย
เยอะไม่เยอะก็
ร้านเรากี่ปีแล้ว
ไม่ใช่น้อยนะครับ
กี่ปีแล้วตั้งมากี่ปีแล้ว10 ปี 4-5 ปีแล้วนะครับร้านเรา4-5 ปีผมมาที่นี่ก็ต้องมากินร้านนี้นะครับ อร่อยทุกอย่าง นะครับไม่รู้เขาสั่งเนื้อแดดเดียวให้ผมไม่มีแล้วเนาะเนื้อแดดเดียวนะครับตัวนี้ ว่าจะนั่งใกล้ๆผู้ดูแลเอกสารเนี่ย เป็นไง มันก็ยังนี่วะ ตอนนี้อาหารเราลงมาแล้วนะครับครบแล้วทั้งหมดมีก้อย
ไป
นะครับมีก้อยมีหม่ำมีเนื้อย่างมี อูเนื้อหรือออม
อืม
นะครับออมนะครับดูครับ เดี๋ยวกินให้เบิ้งครับกินมันแซ่บอะไรบนธรรมดาผมบ่กินหรอกผมกินให้เบิ้งเด้อ วิธีการกินได้นี่สิเด้อนี่วิธีการกินอุ้ย วิธีการกินเนี่ย
คือว่า
ครับ
มัม
แซ่บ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 เพื่อเอาล่ะ อะไรหรือวะ มาม่าบ่ได้เด้อครับเด้อร้านนี้แต่ว่าอยากกินเนื้อ ข้อเนื้อแล้ว แขวก็ดีสิกินเยอะ3 ปีสิเศร้ากินแขวเหมือนแล้ว
สาวๆก็กิน ผู้นำทีมงาน
อร่อยค่ะ
นี่ครับ นี่คือสาวจากอำเภอบึงกาฬเด้อพี่น้องครับเนี่ย งามสวยขนาดนี้แหละ จากอดีระเบิดนะครับ
แค่นี้แค่นี้ไม่นะ
ท่าน อาจารย์ครับ
สุดยอดครับผม
ครับ โอเค
เอายัง
ยังมีตับหวานเนี่ยอ๋อ
มีหวานนะครับนี่ อันเจ้าภาพเพิ่นกระเบื้องกำลังแขกกระเบื้องกำลังเจ้าของที่กินมัดทุกอย่างเลยนี่ แซ่บหลาย อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามากินเนื้อนี่มากินนะมากินร้าน
อันนี้ร้านยังนี่
มากินร้านเนื้อ มัน
ร้านอะไรนะ
ร้านเกียงเนื้อครบเกียงเนื้อโซ่พิสัย
โอเคครับ บนก็สีสันกับคักแล้วเนาะครับครับอันนี้ลาบ
มีลาบอยู่นะ
ลาบ ดูเบื้องหน้าตาก็บ่เป็นธรรมดานะครับ เนื้อย่างนิ่มดี นี่มั่ม ก้อย หมูเพี้ย ครับ